โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโปง่งที่นี่สถานีบ้านโปง่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโปง่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถชาชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถด,วด่วนพิเศษขบวนที่43ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอพยพสุดปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ okay, <yeah. S 1> โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป mm hmm. การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก mm hmm. ขอขอบคุณค่ะ